ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพระเอกนะครับผู้จัดการวงนี่ครับเสียงวิหกนกพงศกรครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันกับงาน ประจำปีของเทศบาลตำบลหนองหานเป็นประจำทุกปีเลยนะครับ ปีที่แล้วนะครับก็มาเป็นผาแดงนะครับ ปีนี้นะครับมาเป็นท้าวภังคีนะครับ แล้วก็ทราบว่าวันนี้นะครับจะมีกิจกรรมนะครับมาร่วม ลำณพื้น
เอาฮันนี่จักข่าวกำต่างก่อนผาแดงใจแป้งหักไอคำน้ำจอผ้าจำหัวหอเหินเกินสังหนองหานจังลมจมพื้นนาทีด้วยเหตุที่ดอกมีชาวเมืองที่ตานครเสียกลมยังเนื้อพังขี้เท่าได้ขายกระหลอกบัดเมืองจังลมจมผืนมินหายน้องและไอทั้งไอผาแดงที่คำตามแห้งโศกสันวันเพ ด้วยท้าวพังคีเคยมีอดีตการเคยมีสัมพันธ์คู่ครองกับน้องนางไอแต่มาชาตินี้พังคีไม่สมดังใจ จึงมีเพศภัยให้บ้านเมืองไทยลมจมแฝงเป็นกระลอกมาหลอกให้นางไอหลงจึงต้องโดนปลงชีไฟตายเสียก่อนซึ่งอธิษฐานให้ชาวกีตานครให้กินกระลอกก็ให้มีอันมวยมอนกีตานครจึงล้มจมเป็นน้องหานนี่คือความรักครั้งในอดีตกลับมาเป็นพิษเป็นภัยดังไฟเผาผลาญผาแดงนางไอพังคีถึงที่ร้าวรานจึงเป็นตำนานเรื่องเล่าเว้าให้กันฟัง ขอเสียงดังๆได้แล้ว บัดนี้ ส่วนว่าผาแดงเห่าไปเกิดบนเสาวันเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ควบคุมดอกฝนฟ้า ให้ตกมาตามต้องตามเหตุข้องฤดูเก่าซุ่มพี่น้องไทยเฮาจังได้ตกแต่งแต้ม บังไฟ ขึ้น ดอกทรงแทน บวงสวง นี่คือตำนานข่าวขานนานไว้ผาแดงนางไอเป็นอนุสรณ์เรื่องรักสามเศร้าเล่าเป็นบทกลอนที่ตานครคือน้องหานบ้านเฮา